สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับพี่ๆ FC ชาวพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับช่องมรดกพระเครื่องนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีพระเข้าใหม่หน้าร้านนะครับ หลากหลายรายการเลยนะครับ วันนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีพระเข้าใหม่นะครับ ทางร้านเรานะครับ มรดกพระเครื่องนะครับ มีพระใหม่ ๆนะครับ เข้านะครับ เยอะเลยนะครับ ทุกรายการนะครับ วันนี้นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะพี่นะ สดๆร้อนๆมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ในราคานะครับ เท่ากันทุกองค์เลยนะครับ พี่นะ ฟังให้ดีนะครับ ราคาทุกองค์เท่ากันหมดนะครับ ในราคา 1,000 บาททุกองค์นะครับ EP นี้เป็น EP 1,000 บาททุกองค์นะครับ พี่ๆนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรผมมาได้เลยนะครับ 0969026829 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ พี่นะครับ รายการที่ 1 นะครับ เป็น ล็อกเก็ตนะครับพี่นะ เป็นล็อกเก็ตแบบนี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะพี่นะ เป็นพระเข้าใหม่หน้าร้านวันนี้เลยนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เป็นล็อกเก็ต ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ พี่นะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับกระไหล่ทองนะครับ แบบนี้นะครับ ด้านหลังเป็นยันเกาะเพชรนะครับ พี่นะ แบบนี้เลยนะครับ เป็นของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ แบบนี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมๆนะครับ พี่นะ 1,000 บาทนะครับ พี่นะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นชุดของหลวงปู่หงนะครับพรหมปัญโยนะครับ ตอนนี้นะครับ กระแสหลวงปู่หงร้อนแรงมากเลยนะครับ พี่นะทางโลกโซเชียลนะครับ พี่นะ ของหลวงปู่หงนี่พี่นะ นี่เป็นพระ กึ่งเก่ากึ่งใหม่นะครับ พี่นะ เป็นพระที่กึ่งเก่ากึ่งใหม่นะครับ ในพ.ศ.ประมาณ 2540 เป็นต้นมานะครับ หลวงปู่หงนะครับ ดังมากนะครับ พี่นะ นี่นะ เป็นเหรียญหลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญหยดน้ำนะครับ เนี่ยเหรียญหยดน้ำนะครับ เนี่ย นี่นะหลวงปู่หงนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านบนเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้กับหลวงปู่หงนะครับ นี่นะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ พร้อมกล่องเดิมๆผิวลุ้งๆม่วงๆเลยนะพี่นะเนี่ย นี่นะครับ หลวงปู่หงนี่อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ หลวงปู่หงนี่อยู่จังหวัดสุรินทร์นี่นะครับพ.ศ.การสร้างนะครับ 2543 นะครับ มีโค้ดนะครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ นี่นะครับ หลวงปู่หงนะครับ ยันของท่านนะครับ ยันของท่านเลยนะครับ ต้องเป็นยันตัวที่เขียนคำว่าณเมตินะครับ หลวงปู่หงพรหมปัญโยนะครับ นี่นะพี่นะ พร้อมกล่องแบบนี้นะ 1,000 บาทนะครับ นะครับ แล้วก็มีเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกพร้อมซีลเดิมๆเลยพี่นี่ซีลเดิมๆนะครับเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำซีลเดิมเลยนะพี่นะเนี่ยได้มาเดิมๆบ้านๆนะครับเนี่ยของชาวบ้านนะครับของเข้าใหม่หน้าร้านเนี่ยนะครับพี่นี่นะ เนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่หงเดิมๆซีลเดิมนะครับ นี่นะตอนนี้น่าจะขายกัน 1,300 1,400แล้วนะพี่นะแต่ผมแบ่งปันพี่ๆนะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่นะครับเหรียญละพันนะพี่นะแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับที่ดูไลฟ์ อยู่ตอนนี้นะครับเนี่ยหลวงปู่หงรุ่นแรกนะครับหลวงปู่หงรุ่นแรกเลยนะครับพี่นะเนี่ยมีโค้ดนะครับ นี่นะซีลเดิมนะพี่นะซีลเดิมๆยังไม่ได้แกะซีลเลยนะเดิมๆนี่นะครับเดิมๆเลยนะครับปี41นะพี่นะออกปี41นะครับ เดิมๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะครับ สนใจติดต่อมาได้เลยนะพี่นะเอาเหรียญละพันนะครับพี่นะพร้อมจัดส่งนะครับเอาเหรียญละพันนะครับ นะเดิมๆเลยนะพี่ นะครับต่อมานะครับ ต่อมาอันนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับวัตถุมงคลปี56นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรล่างของหลวงปู่หงนะครับพี่นะพร้อมกล่องเลยนะครับ นี่นะนี่ นะครับเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับหลวงปู่หงเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ นี่นะนี่นะ นี่นะครับเนี่ยพร้อมกล่องเลยครับพี่นะ นะครับ รายการละ 1,000 บาทนะครับพี่นะวันนี้นะครับ แบ่งปันพี่ FC นะครับปี56นะพี่นะ เนี่ยเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่หงนะครับ นี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นะครับ นี่นะเป็นเกจิดังเลยนะพี่นะเป็นเกจิดังทางภาคอีสานเลยนะครับ จังหวัดสุรินทร์น่าจะเป็นทางภาคอีสานใต้นะครับพี่เนาะอีสานใต้นะครับ นี่นะครับณเมตินะครับ ต่อมานะครับรายการนี้นะครับมาพร้อมเลี่ยมนะครับเป็นเขาเรียกว่าตลับนะพี่ นี่นะเป็นตลับ เนื้อเงินนะพี่นะเป็นตลับเงินแต่เปอร์เซ็นต์ต่ำนะพี่นะ ครับเป็นเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำนะครับเป็น อันนี้เป็นเนื้อผงนะพี่นะครับเนี่ยของดีๆเลยนะพี่นะเป็นของ องค์นี้น่าจะเป็นของ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะพี่นะปี16นะพี่นะครับ เป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับอยู่จังหวัด อะไรเนี่ยเพชรวัดเพชรสมุทร พ่อบ้านแหลมนะครับน่าจะอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะพี่นะ หรือสมุทรสงครามอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะ เป็นพระเนื้อผงนะครับ เนี่ยลงทองแปะทองมาแบบนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่นะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับปี16นะครับ 1,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับพี่ๆนะแบ่งปันกันไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเลี่ยมกันน้ำแล้วก็ เลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะครับ แล้วก็เป็นอะไรนะ มีกรอบมีตลับให้แบบนี้นะครับ พี่นะนี่เจ้าของบอก เลี่ยมกันน้ำให้แล้วนะครับ นี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ พี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ต่อโค้ดเก่าๆสวยเดิมนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ พี่นะ นี่นะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี20นะครับ พร้อมกรอบแบบนี้นะครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ พี่ๆนะ ต่อมานะครับพี่ๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญจอมสุรินทร์นะครับ เหรียญจอมสุรินทร์ปี13นะครับ เหรียญรุ่นนี้พิธีใหญ่นะครับ พิธีใหญ่นะเป็นเหรียญ จอมสุรินทร์นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นพระธาตุนะครับ เป็น นี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ต่อมานะครับ มาชมเหรียญ เขาเรียกเหรียญอะไรเนี่ย เหรียญ อะไรนะ เหรียญแบบ เหรียญพระนเรศวรหรือเปล่าพี่เนี่ย ด้านเนี้ยเหนือจะน่าจะใช่นะ ครับ เนี่ย ด้านหน้าเป็นเหรียญ จุฬาลงกรณ์นะครับ บรมราชาธิราชนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สวยเดิมเลยนะพี่นะ เหรียญนี้สวยเดิมเลยนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ เป็น ข้างกระบอกน่าจะเป็นของงาน ของโรงงานกระสาบนะครับ ที่ทำสตังค์ทำเงินเรานะครับ นี่ครับ สวยเดิมเลยนะพี่นะ แต่เจาะอยู่ทางนี้นะพี่นะนี่นะครับ รูเจาะด้านหลังจะตรงกับด้านหน้าแบบนี้นะครับ 1,000 บาทนะครับ เป็นเหรียญเก่าเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญเก่าเหมือนเป็นเหรียญที่ระลึกยังไงนะครับ แบบนี้นะ คล้ายๆเหมือนเป็นเหรียญที่ระลึกแจกนะครับ มาพร้อมนะครับ มาพร้อมคู่กับองค์นี้เลยนะพี่นะครับ องค์นี้ก็เป็นเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่านะครับ สมัยรัตนโกสินทร์นะครับพี่ นะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะพี่นะ เนี่ยของดีเดิมๆนะครับ เนี่ย นะครับ เป็น ห่วงเชื่อมนะพี่นะ เป็นห่วงเชื่อมด้วยนะครับ เนี่ย นะครับ เป็นเหรียญเก่านะครับ นะครับเป็นเหรียญเก่าเลยนะพี่ นะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญนี้เดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สนใจทักมาเลยนะพี่นะ 1,000 บาทนะครับเอาแบ่งปันเอาเท่ากันทุกรายการเลยนะครับ ต่อมารายการนี้เป็นรายการหนุมานนะพี่ นะครับหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับต่อโค้ดไว้ที่ด้านข้างแบบนี้นะด้านล่างแบบนี้นะเนี่ย เดิมๆเลยพี่นะเดิมๆเลยนะครับ หนุมานหลวงปู่ทิมนะครับพี่นะหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับ ด้านล่างนะครับเป็นก้นรอยมีรอยกลึงแบบนี้แล้วก็อุดผงนะครับ เป็นหนุมานหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะเดิมๆเลยนะพี่นะครับ 1,000 นะพี่นะ 1,000 นะครับสนใจองค์ไหนนะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0969026829 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะครับต่อมาองค์นี้เป็นพระคงนะพี่นะเป็นพระคงนะครับ เป็นพระคงลำพูนนะครับพี่นี่นะเดิมๆเลยนะครับ นี่นะเป็นพระคงลำพูนเดิมๆนะครับ นี่นะเนื้อดินเดิมๆนะครับเป็นดินเก่าสมัยโบราณเลยนะพี่ นะครับเป็นเนื้อดินเก่าสมัยโบราณเลยนะครับเนี่ย เป็นพระคงพระรอดพระอะไรนะแบบเนื้อใกล้เคียงกันเลยนะครับ นี่นะเนี่ย เก่าๆเดิมๆมีแร่ขึ้นแบบนี้นะครับพี่นะ เนี่ย เก่าๆเลยนะพี่นะสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ 1,000 บาททุกองค์เลยนะพี่นะ ต่อมารายการนี้นะครับเป็นรายการของพระขุนแผนเนื้อดินเก่านะพี่นะครับ เป็นขุนแผนเนื้อดินเก่าเลยนะครับพี่ดูนะครับนี่ เป็นรอยวิธีการสร้างแบบโบราณเลยนะครับ นี่นะครับเป็นขุนแผนเนื้อดินเก่านะครับสภาพก็ตามกาลเวลานะครับเนี่ยเป็นพิมพ์เหมือนมีสมเด็จอยู่ด้านข้างนะครับสององค์แบบนี้นะครับ เนี่ยขุนแผนนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับเป็นความเก่าคลาสสิกนะครับเป็นเนื้อดินนะพี่นะ นี่นะครับด้านหลังก็เป็นรอยนิ้วมือแบบนี้นะครับ นี่นะ 1,000 บาทนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับพี่ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระรอดนะครับพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับพระรอดลำพูนนะครับ พระรอดลำพูนพิมพ์ใหญ่นะครับพี่นะดูเส้นน้ำตกนี่คมๆเลยพี่ดูนี่ นะครับเส้นน้ำตกคมๆเลยนะครับ เดิมๆคมๆเลยนะพี่นะสวยๆเลยนะครับ เนี่ยสวยๆเดิมๆเลยพระรอดลำพูนนะครับพี่นี่พระรอดลำพูนนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับเนื้อ ดินเก่านะครับออกทางสีหินคกนะครับ นี่นะ นี่นะสวยๆเลยนะพี่นะนี่หรือพี่ๆหลายๆท่านนะครับ บางเกจิอาจารย์อาจจะบอกว่าเป็นเนื้อก้นคกอะไรประมาณนี้นะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับจัดได้จัดไปเลยนะพี่นะ ครับต่อมาเป็นพระกุนะครับเป็นพระกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับหรือวัดใหญ่ของพิโลกนะครับพี่นะนี่นะครับเป็น เขาเรียกพิมพ์อะไรอ่ะแบบ อะไรนะ เนี่ยเป็นพิมพ์นางพญานะพี่นะเป็นพิมพ์นางพญานะครับอีกด้านหนึ่งเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์เทวดานะครับแบบนี้นะ เนี่ยเป็นของพิษณุโลกนะพี่นะเป็นของพิษณุโลกนะครับ นี่นะเป็นของพิษณุโลกนะครับตัวจริงเสียงจริงเลยนะพี่นะนี่ นะครับ1,000 บาทนะครับใครไวใครได้นะครับใคร ดูชอบใครตาถึงนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะพี่นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตาน้ำท่วมนะครับเป็นพระปิดตาน้ำท่วมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะสวยๆเดิมๆเป็นเนื้อตะกั่วนะครับพี่นะครับ เป็นพระปิดตาน้ำท่วมหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ 1,000 บาททุกรายการเลยนะครับพี่ FC นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับองค์นี้เป็น เนื้ออะไรเดี๋ยวผมดูกันผมก็ น่าจะเป็นเนื้อดินนะพี่นะ นะครับน่าจะเป็นเนื้อดินนะพี่นะ นะครับเป็นเนื้อดินนะครับพี่นะคุกรักนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ เป็นฤาษีนะพี่นะฤาษีตาไฟนะพี่ฤาษีตาไฟนะครับ เนื้อดินนะครับ เนื้อดินคุกรักเก่าๆเลยนะครับพี่นะ 1,000 บาทนะครับพี่นะ 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร096นะครับ902 6829นะครับ ID Line 0967240203นะครับ ต่อมานะครับต่อมากันเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็น รูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ เนื้ออันปาก้านะครับหลวงพ่อเดิมเนื้ออันปาก้านะครับ ด้านก้นนะครับมีรอยจานนะครับ นี่นะครับ เดิมๆนะครับองค์นี้เดิมๆสวยๆเลยนะพี่ FC นะครับ ดูนะครับตาลึกๆหน้าคมชัดเลยนะพี่ดูเส้นหน้าผากคมๆเลยพี่นะ นี่นะหลวงพ่อเดิมเนื้ออันปาก้านะครับสภาพเก่าเก็บตามกาลเวลานะครับพี่ นะครับสภาพเก่าเก็บตามกาลเวลานะครับ นี่นะสภาพเก่าเก็บตามกาลเวลานะครับ หลวงพ่อเดิมเนื้ออันปาก้านะครับองค์นี้นะครับ 1,000 บาทนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เปิดราคาไปนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะพี่นะสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับมาชม เขาเรียกว่าพระหลวงพ่อโสธรปั๊มนะครับหลวงพ่อโสธรปั๊มพิมพ์สองหน้านะครับพี่แบบนี้นะครับ นี่นะเก่าๆเดิมๆเลยพี่นะเป็นของเก่านะพี่นี่ นะครับเป็นหลวงพ่อโสธรปั๊มนะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะสวยๆเดิมๆนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับ นี่นะครับ นี่นะเดิมๆเลยนะครับ พี่นะเดิมๆเลยหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้านะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับ 1,000 บาทนะพี่นะมีมุมมีทางนะครับสนใจโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะ แบ่งปันนะครับแบ่งปันนะครับ ต่อมารายการนี้นะครับเป็นเหรียญเสมาเนื้อทองแดงนะครับ8รอบ เขาเรียกว่าเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับพี่วัดละหารไร่นะครับ เนื้อทองแดงโค้ดตัวนะนะครับนี่เนื้อทองแดงโค้ดตัวนะนะครับ นี่นะครับเนื้อทองแดงโค้ดตัวนะนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ เหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟเลยนะพี่นะนี่เขาเรียกผิวไฟเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับ เหรียญเนื้อทองแดงเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ ออกพ.ศ. 2518นะครับจังหวัด ระยองนะครับพี่นะนี่นะครับเก่าๆเดิมๆสวยนะครับแดงสวยเลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้เป็นพระนะครับ พระผงหลวง พ่อสดวัดปากน้ำรุ่นแรกนะครับ ไม่เคลือบแลกนะครับพระผงหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นแรกไม่เคลือบชะแลกนะครับ นี่นะครับ เป็นยุคต้นเลยนะพี่นะเป็นยุคต้นเลยนะครับที่ไม่เคลือบชะแลกแต่ว่า สภาพมีรอยบิ่นด้านบนนะครับนี่นะมีรอยบิ่นนะครับเห็นเนื้อในเป็นเนื้อผงที่ สวยนะครับมีเม็ดมวลสารนะครับดูนะครับ นี่นะน่าจะเป็นผงธูปผงอะไรแบบ หลวงพ่อสดได้ผสมนะครับแบบนี้นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็น พระของขวัญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำรุ่นแรกเลยนะครับ ตามประวัติการสร้างรุ่นแรกนะครับจะต้องไม่เคลือบแลกนะครับ ต่อมานะครับได้ชาวบ้านได้ไปนะครับแล้วนำไปเลี่ยมคล้องนะครับ พระได้เกิดการสึกแล้วก็ละลายนะครับพี่นะเกิดการสึกแล้วก็ อาจจะโดนน้ำโดนเหงื่ออาบน้ำอะไรเงี้ยมันก็ละลายนะพี่นะเป็นพระผงนะครับ ชาวบ้านเลยจึงมา กราบเรียนหลวงพ่อนะครับพี่นะครับกราบเรียนหลวงพ่อว่าให้นำพระหรือว่าแก้ไขนะครับในพระชุดต่อไปนะครับ ให้เคลือบชะแลกนะครับหาวิธีนะครับให้พระแบบว่าใส่ได้โดยที่พระยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับ นี่นะจึงเกิดการเคลือบชะแลกเกิดขึ้นนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นยุคต้นเลยนะครับเป็นยุคต้นๆเลยนะครับนี่นะครับ เคลือบชะแลกแล้วก็ใส่ได้เหมือนเดิมนะครับก็จะรักษาผิวพระไปด้วยนะครับพี่นะตามประวัตินะครับ ต่อมานะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าขอบสตังค์นะครับพี่เนี่ยเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะน่าจะเป็นเหรียญของทางในวังเขานะพี่นะ เนี่ยเป็นเหรียญสมัยก่อนเลยนะพี่ นะครับเนี่ยเป็นเหรียญเหมือนจะเป็นเหรียญของทางในวังเลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ 1,000 บาทนะพี่นะเป็น 1,000 บาทนะครับ เนี่ยทุกรายการเลยนะพี่นะวันนี้ทุกรายการ 1,000 บาทนะครับพี่ FC นะ สนใจทักโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่นะทักโทรกันเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับ นะสนใจทักโทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะครับต่อมาชมหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานเป็นกรรมการนะครับพิมพ์เล็กนะครับนี่นะครับเป็นพิมพ์กรรมการหรือว่าพิมพ์คะแนนนะครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวงนะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยนะพี่นะขี่ไก่หางพวงนะครับ นี่นะเดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ 1,000 บาทนะครับเอามาแบ่งปันนะครับพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับ ต่อมานะครับมาชม นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อรวยปาสาติโกนะครับ นี่นะครับมีโค้ดนะครับเลข3หลักด้วยนะพี่นี่เดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้อ ทองทิพย์นะพี่นะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่นะนี่เลข846นะครับหลวงพ่อรวยนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะพี่เนี่ยเดิมๆเลยเขาเรียกว่าเหรียญเลื่อนนะพี่นะ เหรียญเลื่อนมณศักดิ์นะครับพระมงคลสิทธาจารย์นะครับวัดตะโก อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาปี 2559 นะครับ นี่นะเดิมๆนะครับแล้วเหรียญเลื่อนนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาชมองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นขุนแผนพิมพ์พายคู่นะครับ นี่นะเป็นขุนแผนพิมพ์พายคู่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับเป็นเนื้อผงขุนแผนนะครับหลวง พ่อแก้วนะครับพี่นะหลวงพ่อแก้วนะครับ วัดละหารไร่นะครับวัดเดียวกับหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะนี่เป็นองค์นี้เป็นของกรรมการด้วยนะครับ กรรมการนะครับมีโค้ดศาลาแบบนี้นะครับนี่นะ นี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับเป็นของหลวงพ่อแก้วเป็นเนื้อผง ผงพายกุมารนะครับของหลวงปู่ทิมนี่แหละพี่นะจะเป็นพระลูกวัดนะของหลวงปู่แก้วนะครับ นี่นะเป็นของดีนะครับนะ ต่อมานะครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเจริญพรล่างเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่นะ เป็นเหรียญอายุ95ปีนะครับ สวยเดิมๆเลยนะพี่นะสวยเดิมๆเลยเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพศ17นะครับพศ17นะครับ นี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำพศ17นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะครับปี17นะครับวัดละหารไร่นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับทุกรายการนะครับพี่นะย้ำว่าทุกรายการ 1,000 บาทนะครับสนใจองค์ไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาชมพระ เนื้อดินนะครับหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ พิมพ์ขี่ผีเสื้อนะครับแบบนี้นะครับหรือขี่พญาครุฑนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับเป็นเนื้อดินนะพี่นะเป็นเนื้อดินละเอียดนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่นะสวยๆเดิมๆนะครับนี่อุดผงชัดเจนนะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะพี่สนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ ต่อมาชมหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเก่าๆเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะครับพี่นะสวยเดิมเลยนะครับองค์นี้นะครับนี่ นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับความเก่านะครับชัดเจนเลยนะพี่นะความเก่าความ คลาสสิกเก่าๆนะครับพี่นะเนี่ยเล่นพระต้องเล่นเก่าๆนะครับพี่นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะเนี่ยมีเม็ดแร่นะครับบางๆนะครับพี่นะนี่นะครับ สวยเดิมเลยนะพี่นะเป็นเนื้อว่านเก่าเลยนะหลวงปู่ทวดนะครับ 1,000 บาทนะครับพี่นะ 1,000 บาทนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นเขี้ยวเสือนะครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะแบบนี้นะศิลปะนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อสวัยจะยาวกว่านี้นะจะยาวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อปานนะครับพี่นะครับนี่ นะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อปานนะครับมีรอยจานด้วยนะครับเนี่ยเป็นเขี้ยวเสือนะครับ สวยเดิมเก่าเดิมเลยนะพี่สวยเดิมเก่าเดิมนะครับ นี่นะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะพี่เป็นเขี้ยวเสือนะครับ นี่นะครับ สวยเดิมเลยนะพี่นะ ครับเขี้ยวเสือก็แบ่งปันเลยนะพี่นะแบ่งปันกันเลยนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะเลี่ยมเดิมๆอัดพลาสติกเดิมๆจากวัดเลยนะครับพี่นะครับเป็นการเลี่ยมอัดพลาสติกเดิมๆจากวัดในสมัยนั้นเลยนะครับนี่ นะครับเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่เห็นแววตาท่านไหมพี่นะ นี่นะภาพถ่ายคมๆชัดๆเลยนะพี่นะนี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับ อยู่จังหวัดชัยนาทนะครับบารมีท่านแรงมากเลยนะพี่นะ นี่นะครับ สวยเดิมเลยนะพี่นะ เขาเรียกว่า อัดกรอบกระจกแบบนี้นะเดิมๆเลยนะครับพี่นะอันนี้เป็นเดิมๆเลยนะครับ ต่อมานะครับต่อมาองค์นี้นะครับเป็น กะลาแกะนะครับพี่นะเป็นกะลาแกะ เขาเรียกกะลาตาเดียวนะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ นี่นะเป็นกะลาแกะ หรือกะลาแกะตาเดียวนะครับหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ เก่าเดิมสวยเดิมเลยนะพี่นะเก่าเดิมสวยเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เป็นของดีนะครับเข้าใหม่หน้าร้านเลยนะวันนี้นะครับ นะเดิมๆนะครับ นี่นะสวยๆเดิมๆนะครับพอข้างด้วยนะครับนี่และเป็นตะกรุดสองกษัตริย์นะครับพี่นะเป็นตะกรุดสองกษัตริย์นะครับนี่ครับ น่าจะเป็นตะกรุดทองคำกับตะกรุดทองแดงนะพี่นะหรือด้านเงินมันอาจจะอยู่ด้านในหรือเปล่าพี่นี่ นะครับนะ นะครับนะเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ สภาพสวยเก่าเก็บหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับ จัดไปเลยนะพี่นะ 1,000 บาทนะครับ รีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้เป็นแหวนนะพี่นะครับ เป็นแหวนหลวงปู่ดูนะครับ วัดสะแกนะครับ ปี19นะพี่นะครับ ปี19นะครับ เป็นแหวนนะครับ นี่นะแหวนสภาพใช้นะครับนะ นี่นะ วัดสะแกนะครับ วัดสะแกนะครับ ปี19นะครับ นี่นะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆเลยนะครับ แหวนนะครับ 1,000 บาทครับ ต่อมานะครับ รายการนี้เป็นรายการล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะพี่ล็อกเก็ตพระพุทธชินราชปี15นะครับ นี่นะครับ วัดใหญ่นะครับ วัดใหญ่ของพิษณุโลกนะครับ นี่นะนี่เป็นล็อกเก็ตปี15นะพี่นี่ นะครับ เป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะครับ ปี15นะครับ พิธีใหญ่พิธีดีนะครับ เป็นพิธีมหาจักรพรรดิเลยนะพี่นะนี่นะ นี่นะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC ประมาณนี้เลยนะครับนะ สนอกสนใจองค์ไหนนะครับ ติดต่อสอบถามเบอร์โทรนะครับ กับทางไลน์มาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดโทรหาผมนะครับ ถูกใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะพี่นะ ตามนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับ ขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ